มา ครับ เอาตัวนี้ก่อนละ นี่ <laughs> มา พอดีเลย อันนี้เป็นไข่มันพี่น้อง มา อันนี้ไข่หำมัน ไข่หำมันต้องกินเป็นหน่วยเป็นลูกไปเลย <laughs> ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอีแอบแซบนะครับ ในช่องของอีแอบแซบของแท้นะครับพี่น้อง ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับ หรือว่าทาง YouTube นะครับ ชื่อช่องอีแอบแซบของแท้นะพี่น้อง เปลี่ยนชื่อใหม่พี่น้อง เป็นอีแอบแซบของแท้นะครับ เติมคำว่าของแท้ข้างหลังอีแอบแซบนะพี่น้อง แล้วช่องใหม่ของเพจ Facebook กับอีแอบแซบของแท้นะพี่น้อง ก็ฝากไปกดติดตามกดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ มากับบรรยากาศทุ่งนาข้าวเขียวๆพี่น้อง เสียงเขียดจะนา เสียงเขียดอีโม่ฮ้องนะครับ เอามาเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งมาฝากพี่น้องนำนะครับ แล้วอาหารของแซ่บมื้อนี้มานำเสนอพี่น้องก็จะเป็น อันนี้ในคลิปแรกของช่องใหม่เด้อพี่น้อง เอามานี่ เอามาจุพี่น้อง ผมต้มมาเปื่อยแล้วละ เป็นนี่พี่น้อง <laughs> ตัวเดียวอันเดียวครับ นี่ อันนี้ไข่มัน นี่ครับ หำงัวนะครับ นี่แจ่วมานำพี่น้อง มากินมื้อนี้เป็นแจ่ว บ่แม่นแจ่วขี้เพี้ยพี่น้อง ผมเป็นแจ่ว ผมตำแบบแจ่วเป็นน้ำส้มตำพี่น้อง อันนี้เป็นแบบซีฟู้ดก็บ่แม่น แต่ตำแบบน้ำส้มตำเป็นแบบปูปลาร้าพี่น้อง ครับ เอา มาครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับ ข้าวเหนียวติ๊บใหญ่ๆนะครับ ครับ แต่ว่าถ้าอีแอบแซบของแท้นะ ก็ต้องมีของเรียกน้ำย่อยนะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวเลยนะครับ อย่าว่ากันนะครับผม แก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บนะครับ บ่ได้แนะนำให้แก้คาวตามนะพี่น้องเด้อ อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ แก้พอกินข้าวแซ่บพี่น้อง ขออนุญาตนะครับผม โอ้ ต้มมาหวานเลยพี่น้อง มันมาเป็นไข่ไวเถอะเนาะ มา ลุยก่อนเลยล่ะ เอา นี่พี่น้อง มา ครับ เอาตัวนี้ก่อนละ นี่ <laughs> มา แซ่บคือเก่า ตอนแรกนึกว่าบ่เปื่อย ย่านเอ็นมันบ่เปื่อยพี่น้อง พอดีเลย อันนี้เป็นไข่มันพี่น้อง มา อันนี้ไข่หำมัน ไข่หำมันต้องกินเป็นหน่วยเป็นลูกไปเลย <laughs> รสชาติบ่เปลี่ยนเลยพี่น้อง ออกมันๆหอมๆ แต่พี่น้องบ่เคยกินก็ลองเบิ่งนะครับ คิดซะว่าเป็นอาหารนะครับพี่น้อง ถามว่ามันแปลกบ่ แต่นี่บ่ได้แปลกหรอกพี่น้อง เพราะว่าเขากินกันทั่วไปล่ะ นี่พี่น้อง เขากินกันทั่วไปนะครับ หำงัวเนี่ย เนี่ยเป็นเอ็นมัน เสียงเขียดฮ้องนะพี่น้อง ยามแลง นี่แหละบรรยากาศท้องทุ่ง เอา ไข่มันอีกพี่น้อง มันฮ้อนอยู่เลย ซึ่งโคนน่ะ มันก็สิมีไข่หลายอยู่ งัวตัวหนึ่งก็มีไข่สองไข่นะพี่น้อง ไข่มันออกมันๆ นุ่มๆ นะครับ แล้วก็มันมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ ภาพรวมเนี่ยแซ่บพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่ทันเคยลองนะครับ ลองเบิ่งพี่น้อง อันนี้บ่ตั๋ว แจ่วเนี่ยเข้ากันอยู่ อย่างที่บอก แจ่วนี่ผมปรุงแบบน้ำปลาร้า เอ้ย บ่แม่นน้ำปลาร้า น้ำส้มตำพี่น้อง นี่มันก็จะมีไข่หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็เลือกกินแต่เอ็นมัน เนี่ย ผมปรุงน้ำแบบน้ำส้มตำพี่น้อง โอ้ แต่ว่าเข้ากันเนี่ย อันนี้เป็นมัน ไขมัน ตรงเอ็นมันพี่น้อง มา ตรงไขมันผมจะบ่ค่อยได้ บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นแต่ไขล้วนๆ นะครับ ผมก็จะกินตรงเอ็นตรงอันนี้มันแหละ ถ้ามันมีเนื้อนะพี่น้อง เอาเข้ากัน โอ้ แซ่บไหมพี่น้อง แต่ว่านานแล้วนะครับ ยังช่องเดิมก็ซ่าง ช่องเดิมที่เป็นเพจนะครับ เอียบแสบธรรมดาเนี่ย ที่บ่มีเติมมาเป็นเอียบแสบแบบของแท้เนี่ย ผมก็กินบ่อยพี่น้อง แต่นี่เป็นช่องเอียบแสบของแท้เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นเทื่อแรกนะพี่น้อง โอ้ ฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง พี่ว่าพี่น้อง ผมมาจัดให้พี่น้องเบิ่งเทื่อแรกที่เป็นไข่หำงัวกับกระเจียวงัวนะพี่น้อง นี่แหละในคลิปในช่องของเอียบแสบของแท้ มันยังฮ้อนอยู่ แต่ว่าแจ่วนี่แซ่บ แต่ด้านนอกมันเป็นไขไว้ล่ะ เพราะว่าไขมันหลาย แต่ว่าข้างในนี่ยังฮ้อนนะพี่น้อง โอ้ นานๆ กินเทื่อ แซ่บเลยพี่น้อง นี่ อันนี้แซ่บครับ เมนูแนะนำ แนะนำเลยพี่น้อง อันนี้ยังเป็นเนื้ออยู่พี่น้อง ยังได้อยู่ แต่ต้องเดียวหุ่มมัน <laughs> นี่ก็แซ่บพี่น้อง ครับ อันนี้เป็นไขมันมันพี่น้อง ไขมันผมก็บ่กินนะพี่น้อง ครับ นี่นะพี่น้อง ครับพี่น้อง โอ้ บ่ได้จัดนาน ไอ้หำงัวกับกระเจียวมันเนี่ย พอมาจัดแซ่บเลยพี่น้อง ไอ้ส่วนที่เป็นไขมันมันเนี่ย มันบ่กินบ่ได้ดอกพี่น้อง มันมีแต่มันล้วนๆเลย อันนั้นผมบ่ได้กินนะครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้นำของแซ่บมาฝากโดยที่บ่ได้กินนานล่ะ เป็นกระเจียวงัวหรือไข่หำงัวนะครับ เอามาจิ้ม เป็นน้ำจิ้มแจ่วตัวนี้ ผมปรุงแบบน้ำส้มตำพี่น้อง มันเลยเข้ากัน แซ่บ เพราะบ่อยครั้งที่ผมกินไข่หำงัวเนี่ย ผมสิกินกับจุกับแจ่วขี้เพี้ย นั่นก็แซ่บ ผมก็เลยมาลองเป็นน้ำส้มตำเบิ่ง แซ่บคือกันพี่น้อง ได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้มันสิได้นัว นัวแล้วก็เปรี้ยวขึ้นมา แซ่บอยู่ครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ อีแอบแซ่บในช่องของอีแอบแซ่บของแท้เด้อพี่น้องเด้อ นำเสนออาหารที่ผมว่าพี่น้องหลายๆท่าน ถ้าบ่ทันเคยกินก็ลองเบิ่งนะครับ หรือสิมาลองกินกับแจ่วตัวนี้ก็แซ่บครับ เป็นน้ำส้มตำนะครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณกำลังใจเดิมนะครับ ที่เบิ่งช่องอีแอบแซ่บเก่านะครับ แล้วมากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือมารับชมคลิปในช่องของอีแอบแซ่บ อันนี้เป็นช่องใหม่เลย อีแอบแซ่บของแท้นะพี่น้อง ใน YouTube ก็เปลี่ยนแค่ชื่อแต่เป็นช่องเก่าเป็นอีแอบแซบเติมคำว่าของแท้เข้าไป ในเพจ Facebook ก็สิเป็นช่องใหม่เลยนะครับ เป็นอีแอบแซบของแท้นะครับ แทนช่องเดิมนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ตามมาติดตาม ตามมาให้กำลังใจนะครับ ตามมากดติดตามกดไลค์ให้นะครับ แล้วถ้าพี่น้องถ้าเข้ามารับชมใหม่ที่บ่ทันได้ฮู้จักผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อีแอบแซบของแท้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ มื้อนี้นะครับ ผมตั้งใจเอามุมของเสียงเขียดนะครับ ถ้าพี่น้องได้ยินเนี่ยเสียงเขียดจะนา เสียงเขียดอันนี้มาสู่พี่น้องนะครับ ครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย ผมสินำเสนออาหารที่พี่น้องชอบ คอมเมนต์มาได้นะพี่น้องเด้อ ในช่องใหม่นี่แหละ ผมก็สิจัดให้ตามคำขอแน่นอนพี่น้อง ถ้าหาได้นะครับ ถ้าหาบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ